Welcome to Olympic Paris มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ปารีสได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าวคลิปนี้พี่โจเอาผลการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สดๆ ร้อนๆ เลยทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมมาฝาก และมีรายชื่อสาววอลเลย์บอลชุดลุยศึกซีวีลีกสนามแรก เวียดนามมาฝากด้วยจ้า ถึงจะช้าแต่ก็มานะ จะตรงใจแฟนๆ และ เอฟ ซี วอลเลย์บอลไหม มีใครบ้างติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ มาแล้วมาแล้ว ผลการแข่งขันคู่แรก pool C นะคะ ระหว่างอิตาลีกับสาวโดมินิกันเน่อิตาลีนะคะก็นำทัพมาโดยสาวอีโกนู ก็สามารถพาทีมชนะสาวโดมินิกันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตอะนะคะ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า สิบแปด นะคะ สาวอีโกนูเนี่ยก็เล่นดีมากๆเลยนะคะทุกคน เออ พี่โจบอกไปยังอ่ะว่าอีสเมเจีย สาวโดมินิกันเนี่ยก่อนการแข่งขันนะคะ ถูกแบนออกจากการแข่งขันด้วยนะ เพราะว่าผลตรวจเป็นบวกบอลสั้นของเขาอะค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย มาจากการใช้ฟูไรไมด์ยาขับปัสสาวะ ซึ่งน้องก็แบบรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ก็เสียใจมากๆ ถ้ามีอีกคนนึงแล้วก็เกมอาจจะเป็น สามต่อสอง ก็ได้ เมื่อไหร่จะถึงคิวของสาวตู้เย็นนะ แฮะ คู่สองก็จะเป็นการปะทะกันระหว่าง pool B นะ เฮียลูคาสิกโปแลนด์กับมิสโคกะนะคะ สาวโปแลนด์ก็สามารถเอาชนะสาวญี่ปุ่นไปได้นะคะ สามต่อหนึ่ง เซต สกอร์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก โอ้โห เซตสุดท้ายนี่มันมากๆเลย โคกะนี่บอกเลย สายตาพิฆาตมาก สามเซตหลังนี่สาวโปก็รวบนะคะ ลูคาสิกนำทีมตบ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 ก็ประเดิมสนามแรกโอลิมปิกกันไปแบบ สามต่อหนึ่ง เซตทั้งสองคู่เลยนะ เรียกได้ว่าศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักติดตามเชียร์กันจ้า ลุ้นลุ้นลุ้นใครรักใครเชียร์ใคร เอฟ ซี ใครก็ตามเชียร์กันนะ พี่โจมีโปรแกรมการแข่งขันโอลิมปิกแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่โจเอาผลการแข่งขันมาฝากนะ ปีนี้ปล่อยไปก่อน ไว้ปี สองพันยี่สิบแปด เมกา แฟนๆ และ เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทย นัดกันก่อนเลยนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เราจะเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด แอดแอดแอดกันนะอ่ะคราวนี้มาเรื่องของพวกเราทุกคน ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับวอลเลย์บอลเซี่ยงไฮ้ฟิวเจอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ประเทศจีน แชมป์ก็ได้แก่แอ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  ปรบมือรัวเลสปาร์คจากเกาหลีใต้นะคะ เอาชนะ ยู สิบเจ็ด ของจีนไปได้ สามต่อศูนย์ เซต จีนก็ได้ที่สองไป ส่วนหนูหนูสาวไทยนั้น ยู สิบเจ็ด ของเรานะคะ ก็สู้ได้อย่างดูเดือดยอดเยี่ยมจริงๆ เอาชนะแคนาดา ยู ยี่สิบเอ็ด ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สามโบ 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 ปังปังอยู่นะทุกคน พี่โจและ เอฟ ซี ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆหนูๆด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อในชิงแชมป์โลก บอกเลยมันแน่ๆนะคะสำหรับชุด ยู สิบเจ็ด ของเราชุดนี้นะคะ แมตช์ต่อไปทุกคน นี่ไงเป้าหมายของคลิปนี้นะคะ ชุดใหญ่จะได้ไปเจอจรัสอยู่ที่เวียดนามแล้วนะคะ ณ บัดนี้ก็ถึงเวลาของ ซี วี League อีกอีกอีกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ สองถึงสี่ ที่เวียดนาม week แรก เก้าถึงสิบเอ็ด week ที่สองไทยแลนด์นะคะ และก็สมาคมนะคะ ก็ได้ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีใครบ้าง ทำไมสาวเหงียนถึงกับร้องจากอาจากอะ บอลสั้นของเรานะคะ middle block สามคนนี้ก่อนเลยนะ สามสาวกัปตันแนนทัดดาวนึกแจ้ง น้องเตยหัตถยาบำรุงสุข น้องไก่วิมลรัตนพันธ์ opposite นะคะ ตัวบีหลังนะ ก็ต้อง ก็ต้องจัดน้องสองคนนี้เลยค่ะ น้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ และน้องโมเมธนัชชาสุขโสด และแน่นอนครับ เซตเตอร์ก็ต้องได้แก่ คู่นี้เลยจ้า น้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราด และน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสน ลิฟไม่พ้นใครค่ะ เจ้าเดิมเจ้าเก่า เจ้าเก่าหน้าวัง โอเค น้องแป้นปิยนุชแป้นน้อย และน้องแบมจีนาภาจิดาภานาหัวหนอง และหัวเสา เอาสาย hitter ของเรา เราก็จัดไปสี่ขุนพลใหญ่ นำทัพโดย น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี น้องออมสินสศิภาพรจันทวิสูตร และน้องดาวกติกา และก็น้องยูฟ่าดลพรสินโพนะคะ เรียกง่ายๆว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เลย ขาดแค่ใครทุกคน นั่นเลยค่ะ ไปเกาหลีเรียบร้อยแล้ว น้องสองวิภาวีของเรานั่นเองนะคะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ไทยจัดชุดใหญ่ซะขนาดนี้ week แรกนะคะ เจอกันที่เวียดนาม week แรกไปแบบนี้ เวียดนามก็ถึงกับร้องนะคะอ้อเกือบลืมไปโค้ช head coach ก็ได้แก่ โค้ชพิยะของเราณัฐพลศรีสมุทรนาคนั่นเองทุกคนก็เรื่องนี้เนี่ยนะ คือเรื่องโค้ชเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คุณลุงสมพรของเราเขาก็บอกว่า จบแน่นอนจบ ซี วี League เนี่ยนะ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโค้ชแน่นอนทุกคนใจเย็นๆ คือเขาไม่ได้บอกคือเขาเลื่อนไปเอาแล้วกันว่างี้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ทุกคนคือตอนนี้นะ เดอะแก๊งวอลเลย์บอลของไทยเรานะคะ อยู่ที่อิตาลีแก๊งใหญ่มาก แก๊งนี้ก็ไปในนามวอลเลย์บอล Excellent Player นะคะ โครงการส่งเสริมศักยภาพนักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนชั้นยอดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะอยู่อิตาลีกันเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสาม แล้วนะ ถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ กลับมาปั๊บ ซี วี League เริ่มพอดี สนามสองรายชื่อ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรืออาจจะฮิ้วโค้ชกลับมาด้วย มีการเปลี่ยนแปลงด้วยบ้าบออ่ะเดี๋ยวก็ตามดูกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าการอยู่อิตาลีครั้งนี้ก็หลั่นล้ากันมากๆเลยนะคะ เจ็ดทรงเจ็ดเซียนก็ไป ผู้จัดการทีมหญิงก็ไป โค้ชชงโค้ชแชมป์สตาฟบวกนักกีฬา โอ้โห เพียบๆอ่ะ ก็อยู่ที่โน่นกันแล้วก็อาจจะมีข่าวดีตอนกลับมานะ ก็เรียกง่ายๆว่าก็แอบแอบสงสารพี่โค้ชพี่ยะอยู่เหมือนกันนะ เหลือพี่ยะอยู่คนเดียวเห็นไหมหน้าที่และความรับผิดชอบจะต้องดูแลเด็กๆก่อนนะคะ ก็หิ้วโค้ชต่างชาติใส่กระเป๋ามาด้วยนะ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันอีกทีค่ะ สองถึงสี่ สิงหาคมนะคะ สนามแรกเมืองวินฟุกนะคะ ประเทศเวียดนาม แล้วก็สนามสองนะคะ ชาติชายหอโคราชนั่นเอง และนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แฟนๆ และ เอฟ ซี ก็สามารถรับชมรับฟังได้ทางช่อง JOE fit&fun ฮะ เดี๋ยวพอได้ผลอะไร เดี๋ยวพี่โจเอามาลงคลิปให้นะ รับชมรับฟังนะคะ ได้ทาง True ไอ ดี เอ เอ เอส Play นะ พี่โจเอาตารางถ่ายทอดสดของ True ไอ ดี มาฝากด้วยนะจ๊ะ ก็ไปติดตามชมแล้วก็เชียร์กันได้นะคะทุกคน แน่นอนค่ะ ความหวังบอกเลย ครั้งนี้เดอะแก๊งเจ็ดเซียนของเรานะ ถือว่าเป็นสตาฟชุดใหญ่นี่บอกเลยนะคะ ไปลุยถึงอิตาลีเนี่ยนะ ถึงแม้จะไปฟรีก็แล้วแต่ พี่โจว่าน่าจะต้องมีอะไร หรือพาชุดเนี่ยชุดเยาวชนเนี่ย ไปแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรือไทยอาจจะชอบสไตล์การโค้ชแบบอิตาลี เพราะว่าผลจากการโหวตน้องๆสาวไทยทุกคนก็โหวตว่าเอ้ยคู่ชิงก็น่าจะเป็นอิตาลี แล้วก็ชิงกับใครชิงกับแคนชิงกับบราซิล ชิงกับอะไรว่าไปนะคะ ก็ตามนี้เลยทุกคนอ้อลองโหวตดูสิคะทุกคน ทุกคนคิดว่า คู่ชิงวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกมครั้งนี้ ใครจะเข้าไปชิงกับใคร เม้นมาเมาท์มอยกันได้เลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนเลี้ยงกาแฟพี่โจมานะ ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ